สิบสอง ภาพยนตร์นะฮะที่อยากให้ผู้ชมเนี่ยดูมากๆเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสอง หนังไทยนะคะที่น่าดูย้ำนะตัวเลข สิบสอง นะฮะตอนนี้หน้าจอของเราเป็นหนังไทยเฉยๆแต่เรามี สิบสอง เรื่องด้วยกันนะคุณผู้ชมค่ะว่าเรื่องไหนเนี่ยน่าดูบ้างอยากให้ผู้ชมเนี่ยได้ดูทั้ง สิบสอง เรื่องนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะอยากให้อุดหนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนะฮะเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกค่ะธี่หยดสามมาแล้วค่ะธี่หยดนะคะหลังจากที่แจ้งเกิดแล้วก็โอ้โหเรียกเสียงฮือฮาอย่างมากในธี่หยดหนึ่งและธี่หยดสองนะคะแต่ครั้งนี้เป็นธี่หยดสามค่ะเป็นการเรื่องราวที่ลึกลับมากกว่าเดิมของนายักษ์นะคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะพระเอกยังคงเป็นณเดชน์คุกิมิยะอยู่ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเนี่ยรอติดตามตอนต่อไปแต่ที่แน่ๆเข้าโรงฉายเนี่ยเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่างแน่นอนนะคะอ่ะตัวเลขขึ้นมาแล้ว สิบสอง หนังไทยนะคะเอาไปกันต่อค่ะสัปเหร่อสองกันบ้างนะคะหลังจากสัปเหร่อหนึ่งเนี่ยกวาดรายได้กว่าเจ็ดร้อยล้านค่ะสัปเหร่อสองก็ทำเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะเตรียมเข้าโรงฉายแล้วด้วยนะคะส่วนความพิเศษความหลอนจะน่ากลัวขนาดไหนรอติดตามได้เลยอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในภาพยนตร์สัปเหร่อสองไปกันต่อค่ะอนงค์สองกันบ้างนะคุณผู้ชมคะอนงค์หนึ่งก็กวาดรายได้เป็นร้อยล้านแล้วนะคะอนงค์สองมาอีกแล้วค่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยหลอนกับบ้านผีสิงนะคะซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยภาคสองเนี่ยจะสนุกสนานแค่ไหนรอติดตามได้เลยค่ะนางเอกพระเอกก็ยังคงเป็นโบเมรดากับน้องจีแน่นอนเลยคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นนะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะกับของแขกสองกันบ้างนะคะเรื่องนี้ก็น่าดูมากๆของแขกหนึ่งเห็นไหมโอ้โหสร้างความฮือฮาอย่างมากค่ะเรื่องราวความเชื่อเรื่องราวสิ่งลี้ลับนะคะในแบบฉบับนะคะของแขกนั่นเองค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สร้างกระแสฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะปีนี้เราจะได้ชมของแขกสองค่ะความสนุกสนานรวมไปถึงความร้อนความตื่นเต้นจะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะไปกันต่อค่ะเหมยกันบ้างเหมยสองมาแล้วนะผู้ชมค่ะภาพยนตร์นะคะกับการสร้างของโอ้โหผู้กำกับคนเก่งผู้สร้างคนเก่งพี่เอกชัยศรีวิชัยนั่นเองนะคะดารานักแสดงในเหมยสองเนี่ยน่าจะเข้มข้นมากกว่าเดิมได้น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะมาเป็นนางเอกรวมไปถึงนักแสดงที่จะเพิ่มเข้ามาสีสร้างสีสันอีกมากมายไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะหอแต๋วแตกกันบ้างจักรวาลหอแต๋วแตกนะคะเวอร์ชันนี้ค่ะหอแต๋วแตกแหกกระสือนะคะไม่รู้ว่าขวาที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะฉายเนี่ยจะมีการเปลี่ยนชื่ออีกหรือไม่แต่ที่แน่ๆถูกใจอย่างแน่นอนสำหรับคอหอแต๋วแตกทุกๆคน เล็กซี่เป็นคนหนึ่งที่ดูหอแต๋วแตกทุกภาคนะแล้วก็ชอบทุกภาคเลยเพราะว่าดูแล้วได้ความสนุกสนานทันเหตุการณ์ไปกันต่อค่ะครุฑานาคีกันบ้างนะคะเรื่องราวนี้โอ้โหเป็นเรื่องของครุฑเป็นเรื่องของพญานาคนะคะหรือว่านาคีเวอร์ชั่นใหม่นั่นเองนะคะอันนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกเช่นกันค่ะก็เรียกว่าหลายๆคนรอจับตารอคอยแล้วมีน้องเข้มหัสวีนะคะโคจรมาเจอกับน้องต้าเหนิงแล้วก็มีคุณแต้วณฐพรนะคะรวมไปถึงในส่วนของอีกหนึ่งคนนั่นก็คือน้องเคนภูมิภูมินะฮะและดารานักแสดงอีกมากมายไปกันต่อค่ะอีเรียมซิ่งกันบ้างซิ่งเวอร์ชันนี้เป็น double ซิ่งกันเลยทีเดียวนะคะเป็นอีเรียมภาคอีเรียมซิ่งภาคสองค่ะเบลล่าลานีนะคะเคยสร้างปรากฏการณ์ไว้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ร้อยล้านเช่นกันมาเวอร์ชันนี้อีเรียมซิ่งสองเนี่ยน่าจะตื่นเต้นและสนุกมากกว่าเดิมอีกนะคะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะหลวงพี่แจ๊สกันบ้างนะคะหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งค่ะมา part นี้นะโอ้โหน่าดูมากๆเลยแค่โปสเตอร์มาอย่างเดียวแล้วเรายังรู้สึกว่ามันซิ่งมากพี่แจ๊สจ๋านะคะพี่แจ๊สทำอะไรก็ ขำฮาและประสบความสำเร็จในวงการภาพยนตร์เกือบทุกเรื่องเลยนะคะไปกันต่อค่ะเร็วๆนี้จะเข้าโรงฉายแล้วนะคะสำหรับพนอนั่นเองค่ะใครเคยดูลองของนะคะเอ่อเวอร์ชันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนพนอจะหลอนมากกว่าเดิมค่ะจุดเริ่มต้นของครูพนอเนี่ยนะคะว่าทำไมเขาเป็นคนเล่นของแล้วเขาเล่นของแล้วของมันเป็นอะไรของมันเข้าตัวหรือเปล่านะคะอ่ะรอได้เลยพนอเร็วๆนี้ทุกโรงภาพยนตร์ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะซองแดงแต่งผีกันบ้างนะฮะการโคจรมาเจอกันของบิวกิ้นกับพีพีค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้นะต้องบอกเลยค่ะว่าโด่งดังมาจากต่างประเทศนะโอ้โหได้รับกระแสพูดถึงเยอะมากๆมาเวอร์ชั่นภาษาไทยเวอร์ชั่นนักแสดงไทยเนี่ยคาดว่าน่าจะสนุกอีกเช่นกันนะคะได้นักแสดงมากฝีมืออย่างน้องบิวกิ้นพุทธิพงศ์นะคะโคจรมาเจอกับน้องพีพีกฤษฏ์คาดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะอย่างต่ำๆในเล็กซี่ว่าห้าร้อยล้านต้องได้นะคะปิดท้ายค่ะคุณผู้ชมขาอยากให้คุณได้ดูจังเลยพี่นาคห้านะคะอันนี้เป็นพี่นาคเวอร์ชั่นหนึ่งเลยนะใครที่ดูพี่นาคหนึ่งมาแล้วเนี่ยพี่นาคสองพี่นาคสามและพี่นาคสี่เห็นไหมคุณผู้ชมฉายไปได้ขวัญรายได้ไปขวัญร้อยล้านนะคะและพี่นาคห้ากำลังจะมาแล้วเร็วๆนี้จักรวาลพี่นาคนะคะห้ามอะไรรอดูแล้วกันห้ามบวชห้ามลืมหรือจะห้ามอะไรในพี่นาคห้ารอติดตามได้เลยแต่ที่แน่ๆห้ามนะคะลืมดูหนังไทยเพราะอยากให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยค่ะเจิดจรัสกลับมามีชื่อเสียงแล้วก็ดังไประดับโลกนะคะรวมไปถึงค่ะภาพยนตร์ทุกๆเรื่องอยากให้มีรายได้กวาดรายได้อย่างต่ำๆเรื่องละหนึ่งร้อยล้านเป็นอย่างต่ำนี่ก็ถือว่าดีที่สุดเลยนะคะบางเรื่องขอให้ได้พันล้านหมื่นล้านกันไปเลยนะคะอุดหนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยดูหนังไทยกันทุกคนนะคะ